ขั้นตอนการขอคืนเบี้ยโควิดเต็มจำนวนของไทยประกันภัย โดยสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น ขั้นตอนแรกให้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอคืนเบี้ยโควิดแบบเต็มจำนวน เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นหน้าให้กรอกข้อมูล ข้อมูลที่จะต้องกรอก มีหมายเลขกรมธรรม์ ต่อไปกรอกเลขบัตรประชาชน และสุดท้ายเบอร์โทรศัพท์ หลังจากนั้นให้กดตกลง ระบบจะขึ้นหน้าเว็บให้กรอกรหัส โอ ที พี โดยรหัสจะส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือของเราที่ได้กรอกข้อมูลเอาไว้ เมื่อกรอกรหัส โอ ที พี ครบแล้ว ให้กดยืนยัน ระบบจะขึ้นข้อมูลเลขกรมธรรม์มาให้ เราตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยันอีกครั้ง หลังจากนั้นกดบันทึกได้เลย ระบบจะขึ้นหน้าให้เลือกช่องทางการคืนเบี้ยประกันภัย โดยมีช่องทางให้เลือกคือ การโอนเป็นค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ และช่องทางการแนบเอกสารสมุดบัญชีธนาคารและสำเนาบัตรประชาชน ตัวอย่างการเลือกในกรณีที่เป็นช่องทางการแนบเอกสาร สมุดบัญชีธนาคารและสำเนาบัตรประชาชน กรณีสำหรับผู้ที่ไม่เคยผูกบัญชีธนาคารกับพร้อมเพย์ สามารถเลือกขั้นตอนการโอนเงินค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันภัยได้ โดยใช้วิธีการแนบเอกสาร เอกสารที่ต้องแนบมีดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนผู้เอาประกันภัย สอง สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารผู้เอาประกันภัย กรณีสำหรับโอนเงินค่าเบี้ยเข้าบัญชีบุคคลอื่น ถ้าเป็นผู้เยาว์ ให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ปกครองเท่านั้น โดยเอกสารที่ต้องแนบมีดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้ปกครอง สาม สำเนาสูติบัตรหรือทะเบียนบ้านของผู้เอาประกัน การแนบเอกสารแต่ละฉบับต้องเซ็นใบรับรองทุกฉบับ การแนบไฟล์จะรับรองไฟล์ พี ดี เอฟ เจ พี จี พี เอ็น จี ขนาดสูงสุดไม่เกิน ห้า เมก กรณีที่ไม่มีพร้อมเพย์แต่อยากได้ความรวดเร็ว ให้ใช้บัญชีกสิกรหรือไทยพาณิชย์ จะเร็วกว่าบัญชีธนาคารอื่นๆ เมื่อเราเลือกช่องทางที่เป็นการโอนเงินค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันภัยแล้ว ระบบจะขึ้นหน้ามาให้แนบเอกสาร เมื่อแนบเอกสารแล้วให้กดรับรองสำเนาและกดยืนยันได้เลย เมื่อเราเลือกช่องทางที่เป็นการโอนเงินค่าเบี้ยเข้าบัญชีธนาคารของผู้เอาประกันภัยแล้ว ระบบจะขึ้นหน้ามาเลือกธนาคารที่เราต้องการจะรับโอนเงิน รวมถึงกรอกข้อมูลในบัญชีธนาคาร เสร็จแล้วให้แนบเอกสารและให้กดรับรองสำเนา จากนั้นกดยืนยันได้เลย เท่านี้ก็สามารถขอคืนเบี้ยโควิดแบบเต็มจำนวนได้แล้วค่ะ อัปเดตล่าสุด ตอนนี้ระบบสามารถอัปเดตสถานะได้แล้วนะคะ